ดีค่ะ วันนี้เจอกับเหินฟ้าอินดี้เหมือนเดิมค่ะนะคะ วันนี้เหินฟ้าอินดี้ก็มาทำเมนูอาหารเหมือนเคยนั่นแหละค่ะทุกคนนะคะ อ่าแต่ว่าวันนี้นะคะจะมาในเมนูนะคะอ่าหมูทอดกระเทียมจ้ะทุกคนนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็อ่าได้ล้างหมูพักไว้นะคะอ่าวัตถุดิบของเรานะคะ ก็มีหมูนะคะ แล้วก็มีกระเทียมเจียวจ้ะทุกคนนะคะ อ่าปกตินะคะ บางคนเขาก็จะทำแบบว่าอ่า ไม่ต้องเจียวกระเทียมไว้เป็นแบบลักษณะเหมือนเหินฟ้าอินดี้นะคะ แต่ว่า สูตรของเหินฟ้าอินดี้ก็คือเจียวกระเทียมไว้ก่อนจ้ะทุกคนนะคะ แล้วก็เราทอดหมูกรอบแล้วนะคะ แล้วค่อยมาคลุกเคล้ามาโรยใส่อีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะนะคะ ก็วันนี้นะคะตามเหินฟ้าอินดี้นะคะ มาทำ หมูทอดกระเทียมนะคะ อร่อยๆด้วยกันเลยค่ะนะคะ ก่อนอื่นเหินฟ้าอินดี้ก็เดี๋ยวจะมาหั่นหมูไว้ก่อนนะคะ หั่นเสร็จแล้วเราก็จะไปเตรียมนะคะทอดกันจ้ะทุกคนนะคะมารับชมนะคะ พร้อมกันกับเหินฟ้าอินดี้เลยจ้ะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะหั่นหมูก่อนจ้ะทุกคนนะคะ หั่นหมูนะคะ เตรียมไปทอดนะคะ ทุกคนนะคะ เราทอดหมูกระเทียมนะคะ ก็ไม่ต้องหั่นใหญ่มากค่ะทุกคนนะคะ หั่นพอดีคำนั่นแหละค่ะนะคะ ค่ะทุกคนนะคะ หลังจากที่เหินฟ้าอินดี้นะคะ ได้หั่นหมูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมหมักนะคะ เดี๋ยวตามเหินฟ้าอินดี้นะคะ มาหมักหมูทอดกระเทียมอร่อยๆด้วยกันเลยจ้านะคะ มารับชมก่อนอื่นนะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไปจ้ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาหมักกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่พริกไทยลงไปค่ะ ซอสฝาเขียวจ้ะทุกคนนะคะ ค่ะนะคะ กระเทียมนะคะ กระเทียมเจียวหน่อยนึงนะคะ คลุกเคล้าจ้ะทุกคนนะคะ เหินฟ้าอินดี้ใช้มือนะคะ เพราะว่ามือล้างสะอาดแล้วจ้ะทุกคนนะคะ คลุกเคล้านะคะ ระหว่างหมูนะคะ กับ เครื่องปรุงของเรานะคะ ให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทอดจ้ะทุกคนนะคะ ค่ะนะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ไปเตรียมทอดพร้อมกันกับเหินฟ้าอินดี้เลยจ้า เตรียมมาทอดกันเลยจ้า หมูทอดกระเทียมจ้ะทุกคนนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ หลังจากน้ำมันเราเดือดจ้ะทุกคนนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็จะใส่หมูลงไปทอดจ้า สูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ ค่ะทุกคนนะคะ หลังจากนะคะ หมูทอดกระเทียมของเรานะคะ เริ่มกรอบดีแล้วจ้ะนะคะ เดี๋ยวเราก็ตักนะคะ ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยจ้านะคะ อร่อยอร่อยหอมๆเลยจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนนะคะ หมูทอดกระเทียมนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้นะคะ ก็จะโรยนะคะ อ่า ด้วยกระเทียมเจียวนะคะ นิดหน่อย ค่ะนะคะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนนะคะ กินกับน้ำจิ้มนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ น้ำจิ้มจะออกอ่าอ่าอ่าเปรี้ยวหวานนิดหน่อยนะคะ ทุกคนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไม่เผ็ดมากนะคะ ค่ะนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ หมูทอดกระเทียมนั่นเองจ้ะทุกคนนะคะ อร่อยอร่อยจ้ะนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆจ้ะนะจ๊ะ อ่า วันนี้นะคะ เหินฟ้าอินดี้นะคะ ก็ได้พาทุกคนมาทำหมูทอดกระเทียมนะคะ อร่อยอร่อยกรอบๆจ้ะทุกคนนะคะ อร่อยมากๆเลยจ้ะนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ วันนี้เหินฟ้าอินดี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะนะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะนะคะ ก่อนจะจากกันเหินฟ้าอินดี้ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ อ่า เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ ขอบพระคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ อ่า ที่เข้ามารับชมนะคะ มา อ่า ให้เกียรติเข้ามารับชม อ่า ช่องเหินฟ้าอินดี้นะคะ ช่องเล็กๆนะคะ เหินฟ้าอินดี้ขอบพระคุณมากๆเลยจ้ะ เหินฟ้าอินดี้ก็ขอส่งสิ่งดีๆกลับไปให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะนะคะ ร่ำรวยนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะนะคะ อ่า ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะนะคะ ต้อนรับปีเสือค่ะนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ลาไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ